นะให้เป็นผู้ให้ต้องบริสุทธิ์มีศีลสมบูรณ์อยากจะให้ทานที่เราให้มีอานิสงส์มากเนี่ย เราเองเนี่ยต้องมีศีลสมบูรณ์ด้วย นะคะทานที่เราจะให้เนี่ยต้องเป็นทานที่บริสุทธิ์ที่ไม่ได้ลักขโมยใครเข้ามาผู้ที่รับก็ต้องเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ของศีลยิ่งบริสุทธิ์มากเท่าไหร่อานิสงส์ยิ่งมากเท่านั้นคือไวด้วยแล้วก็เยอะด้วย ทีนี้เราก็บอกว่าเอ๊ะก็ฉันเคยฆ่าสัตว์มาตั้งเยอะฉันจะศีลบริสุทธิ์ได้ยังไงบางคนสงสัยแบบนี้ใช่ไหมคะใครสงสัยแบบนี้มั้งไหมเคยฆ่าสัตว์เคยทำบาปมาแล้วจะบริสุทธิ์ได้ยังไง ทำไมพระสงฆ์เนี่ยท่านถึงให้เราอาราธนาศีลก่อนจะถวายทาน ทราบไหม เพราะว่าเพื่อให้ศีลของเราบริสุทธิ์ในขณะนั้นทันทีถ้าเรารับศีลเสร็จปุ๊บแล้วเราถวายทานเลยเนี่ย เราก็จะไม่มีความผิดหลังจากที่เราสมาทานศีลไปใจของเราตั้งอยู่ในศีลแล้วเราก็ยังไม่ผิดเลยขณะนั้นเรามีศีลบริสุทธิ์แล้ว นะคะมันเป็นไปได้ยากมากสำหรับความบริสุทธิ์ของศีลคนที่เป็นปุถุชนทั่วๆไป นะคะอย่างบางคนเนี่ยเขาเข้าวัดได้ไม่กี่เดือนเองพอเขาทำอะไรผิดศีลนิดๆหน่อยๆก็ไปต่อว่าเขาแล้วดูสิเข้าวัดยังทำผิดศีลอยู่อีกอย่างเงี้ยเราเองก็ใจไม่ค่อยดีเหมือนกันไปว่าเขา นะคะ ทุกคนเกิดมาในโลกเนี้ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่กำลังฝึกอยู่ด้วยกันทั้งนั้นนะคะให้กำลังใจกันดีกว่าถ้าเขาทำผิดไปก็ให้อภัยเขาช่วยกันดึงกันให้ดีขึ้นแต่การที่เรามัวแต่จ้องจับผิดว่าเขาทำอะไรผิดมากหลังจากเข้าวัดเนี่ยมันจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยลดลงด้วยคุณภาพนะคะก็ทีนี้พูดถึงเรื่องการทำทานแล้วเนี่ยนี่คืออานิสงส์ของการทำทานศีลต้องบริสุทธิ์ ผู้ให้นะคะต้องบริสุทธิ์ผู้รับต้องบริสุทธิ์รวมถึงผลทานต้องบริสุทธิ์อันนี้อันแรกนะคะแล้วก็การให้เนี่ยบริสุทธิ์ในที่นี้ผู้ให้ก็คือต้องมีเจตนาในให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นะคะกิเลสก็จะหมดพอเราไม่มีความโลภ นะคะไม่มีความโลภเนี่ย เราสุขขึ้นไหม จริงไหมคะ เราไม่มีความอยากบางครั้งเนี่ยความตระหนี่ของเราเนี่ยมันทำให้เราทุกข์ของบางอย่างเนี่ยสมมุติของบางอย่างในบ้านของเราเนี่ย เราไม่เคยใช้เลยแต่ปรากฏว่าลูกเราหรือสามีเราเนี่ยไปยกให้คนอื่นแล้วบอกว่าเห็นคุณไม่ค่อยใช้เห็นแม่ไม่ใช้หนูก็เลยเอาให้คนอื่นไปจะได้เป็นประโยชน์เราโกรธถูกไหมคะ เพราะอะไรเพราะใจเรามันมีความตระหนี่อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความตระหนี่ในใจเนี่ยพอลูกเอาไปให้คนอื่นพอสามีเอาไปให้คนอื่นเราดีแล้วล่ะอนุโมทนา ได้บุญทันทีเลย ของบางอย่างเนี่ยมันได้บุญโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ว่าถ้าเกิดเรามีความตระหนี่อยู่ในใจเนี่ยนั่นแหละคือการสะสมกิเลสไว้ในใจโดยที่เราไม่รู้ตัวตราบใดที่ใจของเรายังมีกิเลสอยู่เนี่ยมันทำให้เราทุกข์แค่ตัวเดียวเห็นไหมคะความตระหนี่เนี่ยมันทำให้ทุกข์แล้ว นี่ไอ้ความตนีมันจะสละได้ก็คือการให้ทานนั่นเอง ให้ทานด้วยความบริสุทธิ์ใจให้ไปบ่อยๆบางครั้งถ้าทุกข์มากๆก็อย่าไปให้นะคะสำหรับคนตนีจัดเนี่ยต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆอย่าฝืนถ้าฝืนแล้วทุกข์กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะคือตนีเนี่ยมันมีหลายระดับมากแต่อย่าเลียนแบบคนอื่นเราต้องดูฐานของเราเองการทำบุญทุกบุญเนี่ยต้องดูฐานตัวเองถ้าเราเป็นคนตนีมากเราต้องรู้ตัวแล้วเราก็ค่อยๆฝึกค่อยๆสละของเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วค่อยสละของใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอย่าไปฝืนเลียนแบบคนอื่นเขาเธอให้ได้ฉันก็ให้ได้อย่างเช่นบางคนเนี่ยไปงานอย่างหลวงตามหาบัวเนี่ยนะคะ เห็นเขาหยอดทองใส่กันไปถวายทองหลวงตา10 บาท5 บาทไปด้วยกันเราจะเสียหน้านะเราเอาอีกสัก5 บาทมั่งดีกว่าไปถวายหลวงตาพอกลับมาบ้านคนแรกเขาถวายเขามานั่งปลื้มมีความสุขเราไม่น่าหลวมตัวเลยอย่างเงี้ยนะคะต้องหยั่งใจตัวเองด้วยว่าเราเนี่ยใจถึงขนาดนั้นหรือเปล่าอย่าเลียนแบบคนอื่นทำบุญนะคะเอาตามกำลังมันจะสะสมของมันเองถ้าเราสะสมการสละออกไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่เนี่ยมันจะค่อยๆพัฒนาเองนะคะอย่าไปตามคนอื่นเขาในการทำทานเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่ต้องเลียนแบบพระเวสสันดรด้วยบางคนพอเบื่อเบื่อภรรยาขึ้นมา ทำเป็นสละภรรยา <laughs> นะคะ แต่ความจริงยังไม่ได้เกี่ยวกับพระเวสสันดรเลยพระเวสสันดรเนี่ยเขาสละสิ่งอันเป็นที่รักเพื่อที่จะค้นหาความสัจธรรมเพื่อที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแต่บางคนเนี่ยทิ้ง ภรรยาไปเนี่ยเพราะว่าตัวเองเบื่อ อันเนี้ยมันเป็นคนละอันกันนะหลายคนชอบอ้างพระเวสสันดรซึ่งมันคนละเรื่องกันนะต้องหยั่งใจให้ได้ด้วยว่ามันตรงกันหรือเปล่านะคะนี่แค่อันเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของบุญ ส่วนอันต่อไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของศีลนะคะ รักษาศีลเนี่ยสละอะไรสละความเห็นแก่ตัว ต่างๆในการเบียดเบียนคนอื่น ถ้าเราสามารถรักษาศีลได้ในกิเลสบางตัวที่เราเคยเห็นแก่ตัวมันจะหมดไปอย่างเช่นการฆ่าสัตว์เนี่ย นะคะการฆ่าสัตว์ที่เจตนาเนี่ยอย่างเราจะฆ่าปลาเนี่ย เจตนากับไม่เจตนาอันไหนบาปกว่ากัน ตั้งใจฆ่ากับไม่ตั้งใจฆ่าไหนบาปกว่ากัน ฮะ ตั้งใจฆ่าบาปกว่าแล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่า ตั้งใจฆ่ากับตั้งใจฆ่าบาปกว่าใช่ไหม หนูจะถามว่าอะไรเนาะ <laughs> ทีนี้ถ้าเรารู้ ว่าบาปกับไม่รู้เราไม่รู้กับรู้นะคะ ว่าบาปเนี่ยการฆ่าสัตว์บาปเนี่ยรู้กับไม่รู้เนี่ยฆ่าอันไหนบาปกว่ากัน คนไม่รู้ฆ่าแล้วบาปกว่าคนรู้ว่ามันเป็นบาปแล้วฆ่าไหนบาปกว่ากัน คนรู้บาปกว่า ถ้ารู้ว่าบาปแล้วฆ่าเนี่ยกับไม่รู้แล้วบาปแล้วฆ่าเนี่ยอันไหนบาปกว่ากันใครคิดว่าถ้ารู้ว่าบาปแล้วฆ่าบาปกว่ายกมือดิคะ ถ้ารู้แล้วฆ่าบาปกว่าแล้วใครคิดว่า ไม่รู้ฆ่าแล้วบาปกว่ายกมือดิคะ ทำไมแล้วที่เหลือแปลว่าอะไร บางคนบอกไม่รู้ไม่บาปถูกไหมตกลงไม่รู้แล้วบาปไหม รู้แล้วยังทำบาปกว่าจริงอ่ะ จริงป่ะคะจริงเหรอ อ่ะเฉลย <laughs> นะคะคือคนที่รู้ว่าบาปเนี่ย ใจมันลึกๆแล้วเนี่ย จะฆ่าปลาสักตัวหนึ่งสมมุติว่าสามีบังคับให้ฆ่าเนี่ยแต่มันรู้ว่าบาปเนี่ยแต่สามีจะทานปลาช่อนสดๆเนี่ย มันหยั่งนะใจมันไม่อยากทำใช่ไหม อยากทำไหมไม่อยากทำจะทุบทีก็กลัวปลาจะเจ็บแต่ก็ต้องให้มันตายนะก็ทุบป้องไปปรากฏว่าปลาตายทีนี้คนไม่รู้เนี่ยเล็ง ตั้งแต่ก่อนทำเลยนะคะเล็งหัวปลา พอเล็งเสร็จปุ๊บพบป๊อกลงไปปรากฏว่าไม่ตายวิ่งตามทุบให้มันตายสนิทอีกพอตายแล้วตายสักทีนึง นะคะจิตเนี่ยของคนที่ไม่รู้เนี่ยบาปกว่าเยอะ นะคะ บาปกว่าเยอะเลยคนที่รู้เนี่ยบางทีมันยังใจมันไม่เต็มร้อยที่จะทำบาปเนอะไหมคะ เหมือนกับคนที่ถูกไฟเผามาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย พอเจอไฟมันจะหยั่งไม่กล้าเข้าไปถูกไฟของร้อนๆเนี่ยแต่คนที่ไม่เคยเนี่ยเข้าไปเต็มๆก็ไหม้ อย่างนั้น นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้เนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเราเนี่ยมาปฏิบัติธรรมอย่างนี้แล้วนะคะพอเรารู้แล้วเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราทำบาปได้ลดลง นี่คือความไม่ประมาทในคำสอนของพระพุทธเจ้ามีเพิ่มขึ้น ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่รู้อะไรเลยอยากจะเห็นคนที่ข้างนอกที่เขาไม่เข้าวัดเลยสังเกตไหมว่าเขาทำอะไรเขาทำแบบเต็มที่เลย เขาจะไม่คิดอะไรทั้งนั้นอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็ไม่คิดเพราะเขาไม่รู้ไง เขาจึงทำบาปได้เต็มที่จะฆ่าสัตว์จะทำอะไรก็เต็มที่เลย พอฆ่าสัตว์ตายได้ ตายสักทีนึงนะคะ จะได้กินสักทีหนึ่งนะคะอันนั้นเนี่ยการรักษาศีลเนี่ยจะลดการเบียดเบียนใจของเราก็จะ เขาเรียกว่าลดความโหดร้ายความอำมหิตในใจออกไป บางทีเนี่ยเราคิดว่าปลาเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อที่จะให้เราทานให้เรากินมันเป็นวิถีชีวิตของปลาใครคิดอย่างนั้นมั้ง ยายน้องหนึ่งทำมือจะเกาผม หนูยายน้องหนึ่งยกมือ <laughs> นะคะ คือหลายคนคิดว่าสัตว์ทั้งหลายเขาเกิดมาเพื่อที่จะเป็นอาหารของเรา ทีนี้สลับกันให้เราเกิดมาเป็นอาหารบ้างไหมเอาไหมคะ เราอยากจะเกิดเป็นอาหารไหม แล้วคิดว่าสัตว์เขาจะอยากไหมล่ะ อยากไหมคะ เจ็บไหมอ่ะถูกอะไรทุบไปที่หัวนะ คิดว่าเจ็บไหม เขามีเลือดเหมือนเราเลยเส้นประสาทเขาก็มีอ่ะ จริงไหมแต่เราลืมเนาะ <laughs> แต่ว่าบาปกรรมที่ทำมาในอดีตที่หนูบอกอะว่าบางทีเราอาจจะพลั้งเผลอไปนะคะที่เราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต่างๆต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่ามันจบลงไปแล้วอย่านำย้อนหลังขึ้นมาคิดเพราะไอ้ตัวย้อนหลังเนี่ยมันเป็นกิเลสตัวหนึ่งที่ปรุงแต่งจิตเขาเรียกว่าตัวกุกุจจะ ตัวกุกุจจะเนี่ยคือการคิด เรื่องราวที่เคยทำมาในอดีตย้อนหลังทำให้จิตใจเราขุ่นมัวสมมุติว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยขโมยเงินคุณแม่ นะคะหรือเราไปฆ่าสัตว์เอาไว้ครั้งหนึ่งขณะที่เราฆ่าสัตว์จบลงแล้วเนี่ยตอนนั้นสัตว์ตายไปเรียบร้อยแล้ว ถูกไหมคะนั่นคือทางกายกรรมแล้วก็ใจเราเนี่ยทำจบไปแล้ว ทีนี้สัตว์เขาก็ตาย